เข็นแล้วถึงจะเป็นเส้น เริ่มเริ่มจากอิ่ว เข็นก็คือหมุน ก่อนก่อนจะเป็นก้อนคุณยายเข็นเลยจะเอาเข้าเข้าที่ไม่มีลมแล้วก็ดีดดีดตัวที่เป็นปุยดีดดีดแล้วจะเป็น จะเป็นก้อน ขั้นตอนดีดตรงนี้ไม่มี ก็มาดีด
อ้าวถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เมื่อนี้ไทยดีดบ่มาเนาะมาแต่ไทยอิ่ว
เต็มหนา
ผมก็มักนั่นแหละ เข้ายาตัวเองตั้งแต่ยังไม่ข้างล่าง อันนี้เขาเอิ้น
เห็ดไหมแหละอันนี้ไหม
กระตัว
ครับ
ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นอากาศ มีฝนตก อากาศที่มันเย็นๆหน่อยก็จะเยอะค่ะแล้วก็ ก็จะทำสถิติไว้ตรงนี้
การเพาะเห็ดเนาะก็ได้ครัวเรือนละ
ครัวเรือนละ เก้าสิบก้อน
เก้าสิบก้อนเนาะเก้าสิบก้อนตอนเปิดใหม่ๆครับเป็นไงบ้างครับผมหน้าแรก
หน้าแรกก็ได้เยอะบางบางบางคนก็ได้ถึง
อีกนะคะ ทำกิจกรรมทอผ้า กิจกรรมทอผ้าย้อมครามก็คือที่ได้มาโครงการนี้ก็ดีค่ะ
ครับอ่าทอผ้าของคุณ
โอเคค่ะราคาโอเคดีมาก
อ่าได้ได้ไปขายที่อ่าถนนถนนผ้าคามไหมครับที่อยู่ในตัวเมืองเรา
นี้คือฝากฝาก ฝาก สมาชิกไป
อ๋อ
เครือข่าย
ครับครับ เพราะว่าถ้าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ที่
ก็ได้เท่ากันค่ะกับคุณจำเริญค่ะเก้าสิบก้อนเหมือนกันนะคะเปิดหน้าแรกก็โอเค
ครับก็ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็รอค่ะรอว่าเมื่อไหร่คุณจะออกมา
ก็
ตำบลกุดไหกุดบากเราเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนเกษตรผสมผสานนะครับ สำหรับการทำเกษตรผสมผสานใน หลายๆปีที่ผ่านมานะครับทำไมถึงมาทำเกษตรผสมผสานคือ ในช่วงก่อนๆนะครับคือปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับมันสำปะหลังนะครับแล้วก็พวกปอพวกอะไร พอต่อมาได้ยิน งานทฤษฎี
คือเดียวกับท่านหัวหน้าสิ่งครับผมเอิ้นเป็นหัวหน้าที่จริงกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันเพราะว่าไปใช้กับ เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปตลอดเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานนะครับ เพราะว่าให้น้องสาวเฮ็ดอยู่ที่กุดแฮกนะครับเนาะกุดแฮกอยู่ปั๊มน้ำมันทางออก อันกุดบากกำเพิ่มนะครับคือที่เห็นอยู่แถวนั้นเลยอยากไปเบิ่งกับเบิ่งได้ และก็อีกเดือนที่แล้วมานี่ก็มาซื้อดินอยู่ทางผลงามนะครับ ประมาณสิบสองไร่ แต่เป็นหมากเป็นผลแล้วนะครับเนาะเก็บมะนาวได้ขายอย่างน้อยอยู่เมื่อละห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่ามีคนสั่ง
เกี่ยวกับจักสาน สานได้ทุกอย่าง ส่วนมาก ที่เห็นสุ่มไก่เพราะว่าสุ่มไก่มัน คนสั่งหลายนะครับเพื่อสานกับทาง
ครับ อ่าสุ่มไก่นี่ขายเป็น เป็นลังเท่าไหร่ครับผม
ลัง ขนาดกลางก็ร้อยหกสิบครับขนาดใหญ่นี่ก็สองร้อยสองร้อยห้า
ครับ ครับ
อันนี้แม่สลิงทองพุทธบุตรกองแก้วค่ะบ้านโคน้อย ตำบลกุดไหจังหวัดสกลจังหวัดเดียวกันนี่แหละเนาะ ค่ะ สิมาเว้าเรื่อง ทอผ้าไหม
ครับ
ผ้าไหมนะเฮ็ดมานานแล้วได้หลายปีแล้วค่ะตั้งแต่พศยี่สิบหก
ครับ
จนฮอดหกสิบ
ป้าดผมยังบอกเกิด
ค่ะเฮ็ดผ้าไหม ถามมาว่ารายใด
ครับ
อยู่บ้านเราส่วนมากมันก็ซื้อตามรถมันก็เสียค่ะแต่พอมาเลี้ยงเองจนได้กินไข่สด
ครับ ครับ
ไข่นั้นก็เลย แต่ก่อนมันก็แพงก็เออเฮ็ดจั่งใดได้กินไข่แพงสมัยก่อนมันก็แพงนะคะไข่แต่เดี๋ยวนี้อยู่ชุมชนมันก็ไข่ถูกแล้วค่ะสามบาทหกหน่วยเนี่ย
ตกหน่วยทุนแล้วเท่าไหร่แต่คุณแม่เลยคิดว่าน่าจะเขียนแต่ต้นทุนประมาณแต่ว่าต้นทุนไอ้ แม่พันธุ์เนี่ยอาจ ยังลืมลืมไปก่อนอ่าตัวของตัวเองไปก่อน
ไว้ ไอ้แม่แม่ฟันแม่แม่พันธุ์เนี่ยยังบอกพูดถึงนะเพราะว่า
ครับ
ทางรัฐเป็นช่วยอะนะก็เลยตัดไป
ครับครับ ครับ
มาเอาแต่ตัวที่มันได้กำไรนะคะ
ว่าง่ายไข่ปุ๊บกำไรปั๊บ รวดเร็วทันใจนะกำไรเนี่ย
บ้านกลางค่ะ กลุ่มเลี้ยงไก่บ้านกลางบ่คือหมู่
มันเป็นยังไงล่ะคุณแม่คือบ่คือหมู่
บ่คือหมู่ มันผู้เฒ่าเลี้ยงบ่
ว่าคุณแม่ไปเปิดเพลงมาฟังบ่
บ่ได้เปิดเพลงล่ำกูเธอ ของแต่ออกนอกวัดล่ำรถตียาเขาอันพอไก่อะนะ
โอ้
สงสัยมันบ่มักล่ำเนาะมันมักร้องเพลงบ่บัดนี้
คุณแม่เสียงเสียงสิบอกคนม่วนบ่ เรียกไข่
เออเนาะแม่น
ลำลำทำนองใดคะ
จนบ่มีมงรถแล้ว
โอ
ไก่ห้าสิบตัวนี่เมื่อวานนี้ได้ยี่สิบได้ยี่สิบสองไข่
้
สองน้อย
ก็เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ดูของไอ้ ของคุณแม่อีกท่านหนึ่งครับ ยี่สิบออกสิบแปดนี่ของเขาค่อนข้างจะเก้าสิบห้า
ก็ได้นะครับเนาะวันนี้ยังไงก็ขอแนะนำคุณบังอรชัยเสนาครับ ครับเป็นเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จในในด้านการทำเกษตรผสมผสานตามแนวเกษตรพอเพียงซึ่ง จากก่อนจนกระทั่งไต่เต้าขึ้นมาแต่ละคนมาทำเกษตรพอเพียงจนกระทั่ง จากไม่มีที่ดินเนี่ยจนกระทั่งมีที่ดินนะครับจนกระทั่งมี รถ ของตนเองวันนี้ก็ขับรถมาเองเลยแต่ก่อนผมต้องไปรับตอนไหนก็ต้องพาไปไหนก็ต้องไปรับต้องการตัวนี้ นะครับเขาไม่ง้อผมแล้วนะครับก็มาเองเลยอะไรเองเลยเอาครับรายละเอียดยังไงก็อยากจะให้เจ้าตัวได้เล่า
อีกห้าสิบคนจะมานครพนมนะคะมาที่แปลงของหนูตอนนี้สามีหนูกำลังจัดเก้าอี้ท่าเพื่อนระยะหนูเมื่อประทันเพื่อนว่าโอ้ตายละตายละสิหลับแบบใดเนาะเพื่อนว่าหนูว่าเมื่อทันอยู่นะคะเดี๋ยวหนูก็กลับไปแล้วนะคะค่ะคือแต่ก่อนหนูก็เป็นคนที่กินมื้ออดมื้อนะคะไปเก็บในถังขยะมากินนะคะเพื่อที่จะประทังชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่เคยคิดสิลักขโมยนะคะฟังทันอยู่บ่คะมีท้อง ได้แปดเดือนไปขึ้นมาคอยอยู่มอเกษตรตกลงมาเสียลูกไปแท้งเลยค่ะผู้ชายนะคะท้องได้แปดเดือน ปีต่อมามีท้องอีกไปรับจ้างไถนาควายพาแล้
ก็ห้าสิบบางถุงก็สี่สิบค่ะหัวหน้า เห็ดสดค่ะหัวหน้า พอดีค่ะ ทำเมื่อวาน